หน่อยยืดเส้น
มีเสื้อหรือโค้ท โอเวอร์โค้ท
พี่ไม่เคยพอใจในสิ่งที่ตัวเองพี่
แกได้ไซส์
เมื่อวาน
M นี่แกจะมาพูดอะไรล่ะ
พี่ใส่ เสื้อหัวมา
โอ้โห
ดูเตี้ยมากเสื้อยาว
แลกกันกับพี่แม็กดิ
เมื่อวานนะเหมือนนี้เลยเหมือนอย่างงี้ อ่ะยืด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  อันนี้ยืนกันแบบแบ่งทีมเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ผมชอบแบ่งแยกนะ
จัด อ่ะถอยหลังไปถอยหลังไป
คนเดียว
ชิดกำแพงชิดกำแพง ให้ warm ให้ warm ก่อน
กลับมาได้หรือเปล่าเราขอโทษโอเค
เดิน
ไม่ใช่พูดว่าอะไรนะ
กลับมาได้หรือเปล่าเราขอโทษ
ยังเล่น บ้า
พูดอะไร
แม่
ออกไป
โอ๊ย
ไป
ไม่เอา energy มัน
ออกไปมานี่
หน้าพร้อมเรียนสุด
ขอโทษ
ไม่
กูอยากให้ยืนนานค่ะ
มองอะไร
เดี๋ยวชัดดาวน์นะ
มันไหลเดี๋ยวมันไหล
ทุกคนทั้งสองทีม วิ่งเข้ามา และกรีดร้องแบบเงียบนะลูกเรา save เสียงนะ
ใช้หน้าตาใช้หน้าตา
ทำหน้าท้าทายเขาที่สุด เป็นการ ยั่วโมโหเขาที่สุดโอเค แต่ไม่เอาไม่ใช้เสียงนะมันกรีดเงียบแบบ นี้นะ เดี๋ยว ถ้าคุณไม่เป็นนักร้องคุณจะให้ใช้เสียงแต่ว่าเดี๋ยวตาย
กรีด
พร้อมนะ
กรีดแต่แบบยั่วยวนเขา
วิ่งมาตรงกลางนะเจอกันนะหนึ่ง
เดี๋ยวเบรกไม่อยู่นะ
สอง หนึ่งสองสาม ใช้ท่าใช้ท่าใช้ท่าด้วย
เอาให้กินไม่ใช่เหรอ
ยั่วโมโหทำหน้ายั่วโมโห
โยโมโห โยโมโหโยโมโห
อย่ายอมอย่ายอมอย่ายอมพี่ปอน
ทำท่าใหญ่กว่าใหญ่กว่าเขามาเท่าไหร่เราใหญ่กว่า
พี่ปอนทำได้อีก
ใหญ่กว่าหน่อยใหญ่กว่าหน่อย ไม่กอดอกไม่กอดอก
พี่จันทำอย่างอื่นทำอย่างอื่นก็ได้อย่าชนตัว
เออโดนตัว
อย่าโดนตัวกันอย่าโดนตัวกันทำหน้ายั่วโมโห
โอเค อีกทีหนึ่ง
เด็กเอ้ยเด็กอ่อน
เดี๋ยวคุณครูจะบอกทีม
เหนื่อยอ่ะพี่ปอนอ่ะ
ครูขออย่างนี้นะ
ส่งกันร้อยได้กลับมาเยี่ยม
แยกกันแยกกัน
แยกแยกแยก ครูขออย่างนี้เดี๋ยวครูจะบอก